โรงเรียนบ้านทุ่งหินโคน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว คำขวัญของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม นำชุมชนมีส่วนร่วม ครบถ้วนพลานามัย สีประจำโรงเรียน ฟ้า ชมพู บุคลากรฝ่ายบริหาร ประกอบด้วย นายพีระสวัสดิ์ลักษณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งหินโคน นางอุลิสากลมเลี่ยม รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งหินโคน นายพิชิตสุวรรณลำ หัวหน้าฝ่ายบริหารงบประมาณ นายอัศนัยจันทร์ประเสริฐ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป นางปรมพรสุวรรณลำ หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ นางพรวันเพ็ญกตะเวที หัวหน้าฝ่ายบริหารบุคคล บุคลากรโรงเรียนบ้านทุ่งหินโคน จำนวนทั้งหมด ยี่สิบห้า คน นักเรียนจำนวน สามร้อยหกสิบห้า คน การดำเนินงานขับเคลื่อนโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านทุ่งหินโคน ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีการจัดทำสมุดบันทึกห้องเรียนสีขาว ทุกสัปดาห์แรกของเดือน ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการประเมินห้องเรียนสีขาวทั้งสี่ฝ่าย คะแนนระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โรงเรียนได้กำหนดนโยบาย การบริหารจัดการ รวมถึงการจัดการสภาพแวดล้อมในโรงเรียน การช่วยเหลือนักเรียน การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด สอง กิจกรรมกีฬาต่อต้านยาเสพติด สาม เข้าร่วมกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระหว่างโรงเรียนเครือข่าย สี่ กิจกรรมเล่นดนตรีใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด ห้า กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพให้นักเรียน หก กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เจ็ด กิจกรรมการจัดการอารมณ์และความเครียด สอง มาตรการด้านค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนได้ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ดูสภาพจริงของบ้านนักเรียน และนำมาทำแบบสรุป เอส ดี คิว แบบสรุปเยี่ยมบ้านนักเรียน สองภาคเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โรงเรียนได้ดำเนินการสุ่มตรวจปัสสาวะหายาเสพติด อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ของอำเภอเมืองสระแก้ว เพื่อหาสารเสพติดในตัวนักเรียนโดยใช้การสุ่มตรวจ สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทัส โรงเรียนดำเนินการรายงานในระบบคาทัสปีละสองครั้ง สาม มาตรการด้านรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนมีการกำหนดนโยบาย และการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โดยมีประกาศและคำสั่งของโรงเรียน มีขั้นตอนการดำเนินงานที่ชัดเจน และได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง วัดบ้านทุ่งหินโคน สอง องค์การบริหารส่วนตำบลสระขวัญ สาม เรือนจำจังหวัดสระแก้ว สี่ สถานีตำรวจภูธรสระแก้ว ห้า สถานพินิจเด็กและเยาวชนจังหวัดสระแก้ว สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนมีการจัดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียน คำปรึกษา พูดคุยสนทนา ให้คำแนะนำ ประสานความเข้าใจ สอบถามปัญหา มีการจัดเครือข่ายบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถนะ และมีคลินิกเสมารักษ์ในการให้คำปรึกษาแก่นักเรียน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนได้จัดตั้งชมรมเสมารักษ์ และรับสมัครนักเรียนเพื่อเข้าชุมนุม และดำเนินการกิจกรรม รวมถึงการบันทึกและสรุปผลการจัดกิจกรรมของชมรมเสมารักษ์ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้ดำเนินการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงานโครงการที่ชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน จัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ห้า ภาคีเครือข่าย มีการดำเนินงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง มีแบบรายงานผลการดำเนินงานของโครงการโรงเรียนสีขาว กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านทุ่งหินโคนจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการตำรวจประสานโรงเรียน หนึ่งตำรวจ หนึ่งโรงเรียน ครูแด สอง กิจกรรมหน้าเสาธง ห้า นาที โดยครูเวรประจำวัน จะสอดแทรกเรื่องพิษภัยและการป้องกันภัยจากยาเสพติด สาม กิจกรรมโฮมรูม ครูประจำชั้นจะดูแลสอดส่องและให้ความรู้แก่นักเรียน สี่ กิจกรรมสภานักเรียน ส่งเสริมการปกครองระบบประชาธิปไตย โดยมีการเฝ้าระวังสมาชิกไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ห้า กิจกรรมแนะแนว เพื่อให้ครูได้ให้คำแนะนำในเรื่องการเรียนและเรื่องต่างๆ ที่ทำให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี นอกจากการพัฒนาด้านการเรียนการสอนแล้ว โรงเรียนยังมีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียน ให้เป็นผู้มีความรับผิดชอบ รู้หน้าที่ มีวินัย เคารพกฎระเบียบของสังคม ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมของท้องถิ่น แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดี ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะในการดำรงชีวิต เห็นคุณค่าและความสำคัญของการศึกษา ชาวทุ่งหินโคนเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาบุคลากรมนุษย์ จึงได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ในเรื่องการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา การนำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สร้างคนดี วิถีแห่งการเรียนรู้ เชิดชูศิลปะวัฒนธรรมไทย ก้าวไกลเทคโนโลยี น้อมนำวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ชาวฟ้าชมพูจะมุ่งมั่นในการบริหารงานต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง โดยมีนักเรียนเป็นเป้าหมายที่สำคัญในการพัฒนา